กูก็มี แต่กูใจเย็น ไม่เป็นเลนเก่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถที่วิ่งออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
Tiga nih.